Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808 เรามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐพล
ครับราคาทองคำยังคงอยู่ในกรอบที่เราคุยกันไว้ในช่วงของปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้ SPDR Gold Trust Fund จะเข้ามาถือสถานะเพิ่มนะครับประมาณ 7.5 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นมุมมองการลงทุนยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะจริงๆแล้วอย่างตัวเลข SPDR นะคะก็อย่างที่เราคุยกันไว้ว่าสำหรับปีนี้นะคะก็ตั้งแต่ช่วงต้นปีก็ถือว่ามีการลดการขายออกมานะคะในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เข้ามามีสถานะเป็น net buy นะก็มีการซื้ออยู่ประมาณ10ตันนะคะในทั้งเดือนพอมาเดือนนี้นะคะเดือนเข้าสู่เดือนที่3นะคะก็เริ่มมีการเข้ามาซื้อสะสมสัญญาณการที่กองทุนนะคะเริ่มกลับมาซื้อตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ส่งสัญญาณบวกนะคะเพราะว่าสำหรับราคาทองคำแล้วในปีที่แล้วนะฝ่ายที่มีการลดการถือครองทองคำมากที่สุดแล้วก็มีการขายออกมาจากฝั่งดีมานด์ความต้องการทองคำในทั่วทั้งโลกนะคะจากประเภทต่างๆเนี่ยฝ่ายที่มีการขายก็คือกองทุนนะคะ Gold ETF นะคะซึ่งมีการขายทองคำออกมาปริมาณค่อนข้างมากในปีที่แล้วนะตรงนั้นก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้กดราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ พอมาถึงตอนนี้นะถ้าเกิดว่ากองทุน SPDR กลับเข้ามามีสถานะซื้อจริงๆนะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่มีโอกาสที่จะผลักดันราคาทองคำให้ปรับตัวบวกขึ้นไปต่อได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามดูว่าในช่วงนี้เนี่ยการที่กองทุนเข้ามามีสถานะซื้อนะสัญญาณอย่างหนึ่งก็อาจจะมาจากปัจจัยบวกในทางด้านทองคำนะจากความตึงเครียดในทางยูเครนนะตรงนี้ก็ยังถือว่ายังดำเนินต่อไปแล้วก็กองทุนอาจจะมองว่าหลังจากนี้นะก็ โอกาสที่ความตึงเครียดอาจจะมากขึ้นก็ยังมีนะคะแล้วก็โอกาสที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นต่อยังมีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่กองทุนอาจจะเข้ามามีการซื้อสะสมได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนอาจจะต้องติดตามดูว่าเพราะว่าสัปดาห์หน้านะจะมีการประชุม FOMC นะคะแล้วก็ทางเฟดก็มีโอกาสที่จะปรับลดตัวมาตรการ QE ลงต่อนะอย่างที่มีการพูดไว้ว่าจะมีการปรับลดในทุกๆครั้ง 10,000 ล้านเหรียญ US นะคะตรงนั้นก็ต้องติดตามว่าถ้าราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปนะคะแล้วก็ช่วงต้นสัปดาห์หน้าตรงนั้นนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะมีแรงขายทองไหลออกมาได้นะคะหลังจากมีการขึ้นต่อเนื่องอย่างปีนี้นะถือว่าราคาทองคำมีผลตอบแทนค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้สังเกตนะเมื่อวานนี้ราคาทองคำถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงนะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาค่อนข้างดีนะคะก็วันจันทร์ก็มีการปรับตัวลงต่อเนื่องแต่ราคาทองคำนะคะสามารถยืนอยู่เหนือระดับ 1,330 เหรียญได้นะคะแล้วก็ ถือว่าการที่ราคาทองคำหลังจากที่พยายามมีแรงขายลงมานะแต่ว่าพอยืนเหนือแนวรับตรงบริเวณนี้ได้นะคะในช่วง ค่ำคืนตลาดบ้านเรานะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นต่อสำหรับราคาทองคำนะคะแล้วก็สำหรับเช้าวันนี้ก็ยืนอยู่เหนืออยู่ระดับ 1,340 นะคะก็คาดว่าในช่วงนี้นะถ้าราคาทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือ 1,330 ได้นะคะก็น่าจะยังมีลักษณะ sideway อยู่ในกรอบ 1,328 เหรียญจนถึง 1,350 เหรียญ US ดอลลาร์นะจนกว่า เบรกทางใดทางหนึ่งนะเพราะว่าเห็นได้ว่าจุด high นะราคาทองคำยังไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่าเดิมได้นะก็ต้องดูว่าจะสามารถทะลุบริเวณ
ใช่ครับ
1,360 ได้ไหมถ้ายังไม่สามารถทะลุผ่านได้นะก็น่าจะยังคง sideway อยู่ใน 1,320 จนถึง 1,360 นี้นะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะราคาทองคำก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างหลังจากที่ มี rebound ขึ้นมานะคะแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,328 เหรียญแล้วก็ 1,320 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส
ครั่บ
วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,345 เหรียญแล้วก็ 1,350 แล้วก็กลยุทธ์ในช่วงนี้นะยังแนะนำถ้าราคาทองคำย่อตัวก็ยังซื้อสะสมได้ถ้าไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,320 เหรียญค่ะ
ครับผม แล้วถ้าเป็นตัวของ Gold Future ล่ะครับตอนนี้มองไปที่เท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะสำหรับ Gold Futures นะคะแนวรับอยู่ที่ระดับ 24,060 บาทนะคะแล้วก็ 23,440 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 27,220 บาทแล้วก็ 20,800 บาทช่วงนี้ก็เงินบาทค่อนข้างแข็งนะก็อาจจะกดดันราคาเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่านะคะแต่ว่าวันนี้ก็กลับมาแข็งค่านิดเล็กน้อยนะก็อาจจะกดดันราคาทองคำในประเทศบางส่วนค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ